สวัสดีครับ วันนี้แอดมินช่องเที่ยวไทยหัวใจต่างแดน ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านดำดิ่งสู่โลกที่ไดโนเสาร์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คุณคงเคยได้ยินข่าวใหญ่ที่กำลังจะมาถึงประเทศไทยของเราใช่ไหมครับ กับงาน Jurassic World The Experience ที่ AsiatiqueTheRiverfront ในเดือนสิงหาคม 2568 นี้ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ที่เราจะได้สัมผัสประสบการณ์ระดับโลกแบบนี้ในบ้านเรา แต่ก่อนที่เราจะไปสัมผัสความอลังการนั้น แอดมินอยากจะพาคุณไปดูเรื่องราวสุดประทับใจของคู่รักชาวต่างชาติคู่หนึ่งนามว่า Infertility ซึ่งชื่อช่องของพวกเขานั้นมาจากชื่อของทั้งคู่คือเฟอร์และทีนี่ ผสมผสานกับวลีอมตะ To Infinity and Beyond จากภาพยนตร์ Toy Story อันโด่งดัง พวกเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เก่งกาจในการเล่าเรื่องราวการเดินทางและประสบการณ์ที่น่าสนใจต่างๆ ที่พวกเขาได้ไปพบเจอมา และในวันนี้แอดมินจะพาคุณไปชมประสบการณ์ Jurassic World The Experience ที่พวกเขาได้ไปสัมผัสมาแล้วที่สิงคโปร์เพื่อเป็นน้ำจิ้มให้คุณได้เห็นภาพว่างานนี้มันน่าตื่นเต้นขนาดไหน และทำไมคุณถึงไม่ควรพลาด เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวที่แอดมินจะเล่าต่อไปนี้ จะทำให้คุณอยากจองตั๋วไปผจญภัยในโลกจูราสสิกทันที เรื่องราวการผจญภัยในโลกของไดโนเสาร์ของคู่รัก Infertility เริ่มต้นขึ้นที่ Gardens by the Bay ในสิงคโปร์ครับ พวกเขาได้ก้าวเข้าสู่โซน Cloud Forest ซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดง Jurassic World The Experience ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไป พวกเขาก็ถูกโอบล้อมด้วยบรรยากาศที่ชุ่มชื้น และเต็มไปด้วยหมอกคล้ายป่าดึกดำบรรพ์เลยทีเดียวครับ คุณลองจินตนาการดูสิครับ ว่าเดินอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่ มีละอองน้ำลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณ สร้างบรรยากาศที่ลึกลับและน่าค้นหาไปพร้อมๆกัน และที่สำคัญคือเสียงธรรมชาติรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงน้ำตก เสียงนกร้อง มันเป็นฉากเปิดตัวที่น่าประทับใจมากๆครับทำให้รู้สึกเหมือนได้ก้าวเท้าเข้าไปในป่าดึกดำบรรพ์จริง ๆ ราวกับว่าเวลาได้ย้อนกลับไปหลายล้านปีที่แล้วครับ ไม่นานหลังจากที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในโซน Cloud Forest พวกเขาก็ได้พบกับไดโนเสาร์ตัวแรกที่ต้อนรับพวกเขาอย่างยิ่งใหญ่ นั่นคือเจ้า Brachiosaurus ตัวมหึมา ที่ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางแมกไม้ และสายหมอกที่ปกคลุมอยู่รอบๆตัวมัน และความอัศจรรย์ใจในความยิ่งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตในยุคดึกดำบรรพ์มันไม่ใช่แค่การมองดูเฉยๆนะครับ แต่เป็นความรู้สึกราวกับว่าพวกมันยังมีชีวิตอยู่ และเดินเตร่อยู่ในป่าแห่งนี้ หลังจากผ่านการต้อนรับจาก Brachiosaurus แล้ว การเดินทางของพวกเขาก็เข้าสู่โซนจัดแสดงไดโนเสาร์ต่างๆ ที่นี่มีแผงข้อมูลที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ Dinosaurs of Jurassic World ซึ่งทำให้ Infertility ได้เรียนรู้เรื่องราวของไดโนเสาร์แต่ละชนิดในภาพยนตร์มากขึ้น มันไม่ใช่แค่การเดินชมโมเดลสวยๆ เท่านั้นนะครับ แต่ยังได้ความรู้เพิ่มเติมอีกด้วยครับ พวกเขาได้เห็นโมเดลของ Compsognathus หรือที่เรียกสั้นๆว่า Compy ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ ที่มักจะอยู่รวมกันเป็นฝูง และดูน่ารัก แต่ก็แฝงไปด้วยความปราดเปรียวและว่องไว รายละเอียดของโมเดลเหล่านี้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างประณีตทำให้เห็นถึงลักษณะเฉพาะของแต่ละสายพันธุ์ได้อย่างชัดเจน ราวกับว่าพวกมันกำลังจะกระโดดออกมาจากตู้จัดแสดงได้ทุกเมื่อ แม้ว่าจะเป็นการจำลองแต่ก็เป็นโอกาสที่ทำให้ผู้เยี่ยมชมได้ใกล้ชิดกับไดโนเสาร์ในรูปแบบที่ปลอดภัยและน่ารักมากขึ้น ซึ่ง Infertility ก็ได้สัมผัสประสบการณ์นี้ด้วย พวกเขาได้เห็นไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ ที่ดูน่าเอ็นดู และแน่นอนว่ามันเป็นอีกหนึ่งมุมที่ทำให้ประสบการณ์นี้ ไม่ได้มีแต่ความตื่นเต้นหวาดเสียวเท่านั้น การจัดแสดงไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในยุคจูราสสิก และทำให้ผู้เยี่ยมชมได้เห็นถึงวิวัฒนาการและลักษณะเฉพาะของไดโนเสาร์ในขนาดที่แตกต่างกันออกไป มันเป็นเหมือนห้องเรียนธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่ทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องสนุกและน่าตื่นเต้นสำหรับเด็กๆ และผู้ใหญ่ที่สนใจในโลกของไดโนเสาร์ครับ แต่แน่นอนว่ามาถึงโลกจูราสสิกทั้งที จะขาดราชาแห่งไดโนเสาร์ไปได้อย่างไรครับ ไฮไลท์ที่ทำให้ Infertility ตื่นเต้นสุดๆ ก็คือการได้เผชิญหน้ากับเจ้า T-Rex ผู้ยิ่งใหญ่ โมเดล T-Rex ที่จัดแสดงนั้นมีความสมจริงและน่าเกรงขามมากๆครับ ขนาดที่ใหญ่โตมโหฬาร ฟันที่แหลมคมราวกับมีดโกน และเสียงคำรามที่ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณทำให้รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าสัตว์นักล่าที่ดุร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์โลกจริง ๆ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งและทำให้หัวใจเต้นแรงเลยทีเดียวครับ แอดมินเชื่อว่าใครที่ได้เห็นเจ้า T-Rex ตัวนี้ก็ต้องรู้สึกขนลุกซู่ไปตามๆกันอย่างแน่นอน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้การเคลื่อนไหวของ T-Rex ดูเป็นธรรมชาติและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่แค่ T-Rex เท่านั้นนะครับ แต่ Infertility ยังได้เห็น Pteranodons หรือไดโนเสาร์บินได้ ที่โบยบินอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของ Cloud Forest มันเป็นภาพที่สวยงามและน่าประทับใจมากๆครับ การได้เห็น Pteranodons บินอยู่เหนือศีรษะทำให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปอยู่ในยุคที่ไดโนเสาร์ยังครองโลกจริง ๆ บรรยากาศโดยรวมของโซนนี้ทำให้รู้สึกเหมือนได้หลุดเข้าไปในฉากหนึ่งของภาพยนตร์ Jurassic World เลยทีเดียวครับ และสิ่งที่ทำให้ประสบการณ์นี้แตกต่างออกไปและน่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ Dinosaur Live Show ครับ Infertility ได้ชมการแสดงสดที่น่าทึ่ง ซึ่งมี Raptor เป็นตัวเอก ในการแสดงนี้มีผู้ฝึกสอนที่โต้ตอบกับ Raptor อย่างใกล้ชิด พวกเขาได้เห็นถึงความฉลาดของ Raptor และความสามารถในการทำตามคำสั่งของผู้ฝึกสอนได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเดินตาม การกระโดด หรือการตอบสนองต่อเสียงของผู้ฝึกสอน มันไม่ใช่แค่การแสดงโชว์ธรรมดานะครับ แต่เป็นการจำลองสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเหมือนได้เห็นการฝึกไดโนเสาร์จริง ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆ การเคลื่อนไหวของแรปเตอร์ที่รวดเร็วและแม่นยำ ประกอบกับการแสดงที่น่าตื่นเต้นทำให้ผู้ชมทุกคนต้องลุ้นระทึกไปกับการแสดงนี้ มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีที่สามารถนำสิ่งมีชีวิตในจินตนาการมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างน่าทึ่งทำให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงความตื่นเต้น และความอันตรายของแรปเตอร์ได้อย่างใกล้ชิด หลังจากชมการแสดงสดแล้ว Infertility ก็ได้เดินสำรวจพื้นที่ฝึกแรปเตอร์ซึ่งมีการจัดแสดงหัวของแรปเตอร์แบบ Animatronics ที่มีชื่อว่า Echo Delta และ Charlie ซึ่งเป็นชื่อที่แฟนๆ ภาพยนตร์ Jurassic World คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ การได้เห็นรายละเอียดของหัวแรปเตอร์เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นดวงตาที่ดูมีชีวิตชีวา ผิวหนังที่ดูเหมือนจริง หรือแม้แต่ฟันที่แหลมคมทำให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดของผู้สร้างสรรค์งานนี้เป็นอย่างมากครับ มันเป็นเหมือนการปิดท้ายประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบทำให้ Infertility ได้สัมผัสถึงเบื้องหลังการฝึกและควบคุมไดโนเสาร์เหล่านี้ และได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีที่ทำให้ไดโนเสาร์กลับมามีชีวิตอีกครั้งในรูปแบบที่สมจริงที่สุด ประสบการณ์ที่ Infertility ได้รับที่สิงคโปร์นั้น เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความประทับใจ และความรู้ใหม่ๆ ที่ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้ย้อนตัดเวลากลับไปในยุคจูราสสิกจริง ๆ ครับ และนี่คือตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ของสิ่งที่ Jurassic World The Experience จะนำมาสู่ประเทศไทยของเราอีกไม่นานนี้ แอดมินเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญ และเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำสำหรับทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ ที่ชื่นชอบไดโนเสาร์หรือผู้ใหญ่ที่อยากย้อนวัยไปสัมผัสความตื่นเต้นในโลกจูราสสิก งานนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวการผจญภัยในโลกจูราสสิกของคู่รัก Infertility แอดมินหวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่าน ตื่นเต้น และอยากไปสัมผัสประสบการณ์ Jurassic World The Experience ที่กำลังจะมาถึงประเทศไทยกันนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปประจนภัยในโลกไดโนเสาร์ด้วยกัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องเที่ยวไทย หัวใจต่างแดนของแอดมินด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวการเดินทางสุดพิเศษของชาวต่างชาติในประเทศไทย และเรื่องราวที่น่าสนใจอื่น ๆ อีกมากมาย ที่แอดมินจะคัดสรรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลส่วนใดที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันไปบ้าง แอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แอดมินจะพยายามปรับปรุงและนำเสนอเนื้อหาที่ดีที่สุดให้คุณผู้ชมได้รับชมในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ